ครับผมทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับอยู่ในคําที่ผมเขียนชี้แจงที่ผมโพสต์อยู่ในไอจีของผมตามนั้นทุกอย่างเลยครับย่าับมีอะไรนอกจากนั้นไหมฮะที่แบบว่าแรงติดค้างในใจเราอยู่ที่เรายังไม่ได้พูดผมผมเขียนทุกอย่างไปอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับแล้วก็ผมคือเรื่องเนี้ยคนแรกที่ผมโทษในเรื่องเนี้ยก็คือตัวผมเองผมโทษตัวเองเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าผมคิดอะไรหรือว่าผมผมรู้สึกว่าตัวเองไปเชื่อได้ไงลงเชื่อได้ไงโง่ามากที่บอกว่าเว็บไซต์หนึ่งสามารถจะมา,มาเทรดแทนเราอะไรเงี้ยผมลงเชื่อได้ไงคนแรกที่ผมโทษเลยคือตัวผมเองฉะนั้นสิ่งที่ผมสูญเสียไปทั้งหมดผมคิดกับตัวเองตลอดว,ว่านะี่คือบทเรียนราคาแพงของผมที่ผมต้องจ่ายไปกับาการโง่ของตัวเองเจ็บแล้วก็ต้องจับครับตอนนั้นมีใครช่วยไหมครับูตอนที่ก่อนเริ่มจุดเริ่มแรกของที่ที่ไปรู้จักตัวนี้ตัวโปรด e กซีดี มันเป็นการมันเป็นการพูดคุยกันแนะนํากันอยู่ในกลุ่มที่เล่นกีฬาด้วยกันครับเหมือนที่ผมเขียนเลยครับตามนั้นครับมีการยืนยันจากฝ่ายหนึ่งว่าเขาไม่ได้ชวนไม่ได้ชวนใครครับพี่ตงก็ตามที่ผมเขียนเลยครับอย่างที่บอกว่าเป็นการพูดคุยกันอยู่คือผมไม่น่าใช้ว่าเส้นระหว่างการบอกว่าชักชวนหรือการแนะนําคืออะไรแต่เราเรียนรู้จากการที่เราไปนเล่นกีฬาด้วยกันแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยกันแล้วก็ส่งเว็บมาแล้วเราก็เข้าไปดูเว็บแล้วมันดู มันดูน่าเชื่อถือมากผมบอกเลยผมอ่ะผมผมไม่พูดเดยอะเพราะว่าผมคือพูดตอนนี้มันดูว่าไปเชื่อได้ไงแต่ถ้าเกิดคุณได้เห็นแบบจริงๆอ่ะมันก็มันก็มันก,นก็คือผมพลาดเองที่ผมไปไปลงเชื่อครับอย่างตอนนั้นที่เราใช้เวลาคุยกับทพันเจ้าตัวเนาะเขาต้องไปพากลุ่มใหญ่ที่เกิดขึ้นไม่ได้คุยครับคืออย่างนี้ผมเขียนเลยครับว่าผมอ่ะเวลาเรา Hum, เราเวลาเราเรารู้สึกว oh. ่าผมเข้าใจมาตลอดมันคือการคือการลงทุนพอ r e x เร็กผมเข้าใจมาตลอดคือการลงทุนเวลาเราทุนงานเราผมคิดว่ามันคือราคาที่เราต้องจ่ายกับความความโง่ของเราเองเราโดนไปมันคือมันคือมันคือนตอนนั้นที่ไม่ทําอะไรเลยก็เพราะว่ามันคือความผิดของผมรุนรุนเลยผมตั้งบอกโดยทุกคนว่าจะไม่ทํานี้แล้วจะไม่มีการลงทุนหรือทําอะไรโดยที่เราไม่รู้มันคืออะไรคัดที่ว่าเราจะกลายเป็นลูกทีมของใคร ไม่เข้าว่ารายกายเป็นเรื่องที่ดีหมใช่ไหมคิดผมไม่ทราบมันคืออะไรเลยผมก็รู้พร้อมทุกคนครับที่ต่อรับพี่เป็นการลงทุนครั้งเดียวหรือว่าค่อยๆทยอยลงทุนไปเรื่อยๆตามที่ผมเขียนในไอจีเลยครับก็คือตามตามที่เขียนในที่ต่อกับถ้าบอกว่าเราติดกับดักความโลภเหมือนที่ในโซเชียลเขาชอบพูดกันไหมครับเกี่ยวกับพอร์ตแบบดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือคือไหนก็พูดยากเหมือนกันนะ ก็เหมือนผมชวนมาทํางานนะใช่ไหมหรือว่าชวนไปพุ้นต่างๆที่มันอยู่ในตลาดพุ่นนิยะแต่มันจะไม่หมดอ่ะคือสมัยส4มสีปีก่อนนะครับการลงทุนมีหลายรูปแบบมากสมัยนั้นมาสมัยนี้มีมีเยอะกว่าเก่าอีกนะครับแต่สมัยนั้นเนี่ยเราเราไม่รู้คืออะไรนี่คือการลงทุนครั้งแรกของผมเลยผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนี่เป็นบทเรียนที่ผมอย่างที่ผมบอกนี่คือบทเรียนสำหรับผมว่าก่อนที่จะลงทุนจะทำไรเนี่ยเราต้องรู้มันคืออะไรหลังจากนี้ หลังจากนี้คือจะทําอะไรเราต้องมีประสบการณ์แล้วเราเจ็บเราจําต่อไปนี้จะทําอะไรจะลงทุนอะไรเราต้องศึกษาเราต้องรู้เราต้องอธิบายแล้วมันคืออะไรครับผมความไวเนื้อเชื่อใจกับคนในวงการบันเทิงนะครับพี่โตในการลงทุนต่างๆเราเราจะทำยังไงกบบเข็จเลยนะคออย่างที่บอกครับว่าผมโทษตัวเองครับถ้าเราไม่เข้าไปดูเข้าไปเล่นเข้าไปลองดูมันคืออะไรแล้วก็ลองลงทุนโดยที่เราไม่รู้เนี่ยมันคือตัวเราล้วน นนัยัง no? ไม่ได้ผมผมไม่เคยได้อะไรไม่ดีนะครับผมไม่เคยได้รับอย่างที่ผมเขียนเลยครับว่าผมก็ไม่เคยได้รับเงินเพื่อจะไม่พูดอะไรไม่เคยตรงนี้ผมมั่นใจว่ามีหลักฐานสามารถตรวจสอบได้สามารถตรวจสอบผมมีดีให้ตรวจสอบผมไม่เคยได้รับอะไรทั้งสิ้นครับ่อบาอย่างทางโซเชียลก็ ตอนนี้กําลังปรึกษาผู้ใหญ่กับธนา,าอยู่ครับมีอัปเดตอยากยหคุณแจ้งให้ทราบกอย่างทางว่าอายของของพี่โตในในในใข้ๆๆอความมาครับมันมันก็ถูกอตีความไปเยอะเหมือนกันเพราะตอนนั้นพี่พโตกี่อะไรอยู่ครับมันรู้สึกว่ามันอายไม่อยากออกความรู้ึเรื่องนี้ครับตอนนั้นเรายังไม่รู้คืออะไรเลยครับมผมก็ทราบพรพ้อมทุกคนนะครับแล้วผมถามหน่อยว่าถ้าเกิดคุณ,ค,ณคุณเป็นผมอะแล้วคุณโดนหลอก อายผมผมผมก็อายแล้วผมอย่างที่ผมบอกเลยว่าคนแรกที่ผมโทษคือผมโทษตัวเองผมโทษที่ผมไปหลงเชื่อทุกอย่างมันอยู่ที่เรากดถ้าเราเราไม่รู้เราเราถ้าเราไม่มันเป็นเพราะเรารู้ล้วนางที่บอกโทษตัวเองคำว่าอายในที่นี้ของผมคือผมเขินที่ผมบอกว่าเฮ้ยผมยังไม่รู้เรื่องเลยผมนี่ผมก็โดนกันผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันผมอย่างพูดแก้ไขบางคนเขาเขาพูดถึงการรับผิดชอบของการเป็นแบบคนดังนะครับที่บอโดดมองมองตรงนี้ยังไงบ้างนาคบก็บอกที่อย่างนี้ครับผมอย่างที่ผมบอกครับ อันนี้พูดถึงเรื่องความเรื่องการแจ้งความใช่ไหมครับครับผมอย่างที่บอกครับว่าผมอนะณตอนนั้นที่ผมบอกอธิบายของผมคือนณะตอนนั้น<ม>เรารู้สึกอย่างนั้นณนะตอนนี้ผมกําลังคุยกับผู้ใหญ่รัะนายความอย<ม>ู่นะครับหลังจากเกิดเรื่องมีเจ้าหน้าที่หรือว่า<ม>อะไรติดต่อเข้ามามีต่อไหมครับไม่มีครับผมอย่างที่ผมบอกว่าตามที่ดูจากข้อมูลในเรื่อ<ม>ที่ผมบอกกรณีเดียวที่จะเป็นผู้เสียหายได้ก็คือผม ไม่มีไม่ได้ชวนใครต่อดารายของผมคือศูนย์ต,ตามหลักฐานเท่ามาชัดเจนแล้วคือผมเหตุนานชัดเจนคือผมดาวลายของคือศูนย์คือผมดีดีให้ความร่วมมือทุกๆอย่างครับตามหลักฐานที่ต่อน่านจะเป็นผู้เสียหายผู้เสียหายคนหนึง่งใช่ครับผมก็ค,มคือผม,มผมก็คือผมพูดตรงๆคือผมก็คือเหยื่อและผู้เสียหายคนหนึ่งครับแต่ตอนนี้พี่ตกมีภาวะแบบเครียดหรือว่าตับใจอะไรแบบนี่เกิดขึ้นทั้งหมดเลยอะนิดหน่อยครับแต่อย่างที่บอก ผมมั่นใจว่าผมก็เสียหายเหมือนกันผมก็และผมก็เมื่อในทางตามข้อมูลที่เดซไอบอกที่ผมบอกเลยครับกรณีเดียวก็คือคุณดาวไลคุณคือศูนย์และคุณไม่ได้ชวนใครต่อซึ่งผมมั่นใจว่าผมอยู่ในกลุ่มนี้แล้วผมดีให้ความร่วมมือทุกอย่างยินดีให้ข้อข้อข้อมูลทุกๆอย่างครับส่วนเรื่องแจ้งความเดี๋ยวผมขอปรึกษาผู้ใหญ่และนายความแล้วเดี๋ยวผมอัปเดตให้ทราบนะครับขอบคุณนะครับที่ต่อจะไม่ได้หนักใจอไฮะแฟนที้ให้กำลังใจช่ผมขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามานะครับผมก็พลาดได้ผมก็รู้เท่าผมก็ผมก็เสียค่าโง,ง่่ได้ผมพูดตรงเลยผมผมมายืนรตรงนี้ยผมก็รู้สึกอย่างที่ผมบอกมันคืออมันเขินที่จะบอกคือเราเราเสียค่าง,ง่ไปครับแล้วนี่ก็คือสิ่งที่ผมจะอยากจะบอกทุกคนแ่นั่นเองครับ,รบนี่คือ,น,คอนี่คือคำคำอธิบายที่ผมบอกว่าทำไมผมเคยละอายตอนนั้นก็เพราะว่า เราก็เราก็เราก็ไม่คิดว่ามันเราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับตอนนั้นครับเฮียครับคุณนะครับขอถ่ายรูปก่อน